สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ เค ทู แซด Channel นะครับผม เค ทู แซด หายไปนานเลยนะครับ เพราะว่าผมกำลังติดซีรีส์ครับผมแล้วผมเพิ่งดูจบไปนะครับ ซีรีส์ของผมติดตั้งสองเรื่องนะครับ เป็นซีรีส์จาก Netflix ครับผม อ่า ซึ่งวันนี้นะครับ เค ทู แซด Channel จะมาพูดถึงเกี่ยวกับตัวละครก็คือตัวเอกทั้งสองเรื่องนะครับผม สองเรื่องนี้ดังมาก ทางผู้ชมคงจะ พอเดาๆได้ว่าเป็นเรื่องอะไร แต่ก่อนจะเข้าถึงเนื้อหานะครับ ฝากกดไลค์ แชร์ และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม โอเคครับ ตัวละครเอกของทั้งสองเรื่องนี้ที่ผมจะพูดก็คือเรื่อง Alice in Borderland หรือ อลิสแดนมรณะ และเรื่อง Sweet Home นะครับผม หนังซีรีส์สุดมันจากแดนกิมจิและอาทิตย์อุทัยนะครับผม แต่สิ่งที่ผมจะมาพูดเนี่ยก็คือตัวละครเอกสองเรื่องนี้ ซึ่ง เป็นตัวละครที่น่าสนใจมากนะครับผมสองตัวละครนี้ เพราะว่าตัวละครเนี้ยเป็นการฉีกภาพลักษณ์ของการเป็นพระเอก ในอุดมคติอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับผม อย่างที่เราเห็นนะครับผมก็คือพระเอกในเรื่อง Alice in Borderland เขาก็เป็น NEET นะครับ N E E T NEET NEET เนี่ยครับย่อมาจาก No Education No Employment แล้ว No Training ทำไมล่ะครับผมก็คืออ่าอย่างที่เราเห็นกันอยู่ครับว่าในเนื้อเรื่องเนี่ย พระเอกเนี่ย จะดูแบบว่าเป็นเด็กติดเกม ไม่ค่อยสนใจอะไรอย่างเช่น ถ้าคนที่ยังไม่ดูนะครับ ก็คือผมอาจจะสปอยไปหน่อยว่าพระเอกเนี่ยเป็นคนที่แบบ บ้านมีฐานะมาก แต่ไม่ได้สนใจอะไรกับชีวิต มันคือ ติดแต่เกมนะครับผม แล้วก็ มีเพื่อนกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่ง แล้วในบ้านเนี่ยไม่ได้คาดหวังกับพระเอกเท่าไหร่เลย ซึ่งดูเป็นแกะดำกับดูเป็นแกะดำเลยนะครับผม ซึ่งในเนื้อเรื่องเนี่ยต้องการจะแสดงให้เห็นว่าเออพระเอกเนี่ย เป็นคนที่อยู่แบบ เป็นอยู่เป็นโลกส่วนตัวสูง ไม่ทำงานทำการแล้วก็ อยู่ห่างจากผู้คน แล้วก็พระเอกในเรื่อง Sweet Home นะครับ ที่เราเห็นกันอยู่ บางคนอาจจะยังไม่ดู แต่เราจะเห็นว่าพระเอกคนเนี้ย ในเนื้อเรื่องนะครับ ไปอยู่อ่าอพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์หนึ่งซึ่งเขาเหมือนว่าอยากอยู่คนเดียว หรือเขาเหมือนว่า ห่างไกลจากสังคม พระเอกคนนี้เขาเป็น ฮิคิโคโมริครับผม ฮิคิโคโมริก็คือเป็นสภาวะทางจิตที่อยู่ห่างจากสังคมปลีกตัวจากสังคมไม่คบหาสมาคมคนอื่นนะครับผมเพราะมีปมในใจอยู่นะครับ อ่า ซึ่งพระเอกทั้งสองคนเนี้ยก็มีความเหมือนกันอยู่นะครับผม เป็นแกะดำของสังคม อยู่ห่างไกลจากสังคม เป็นคนที่ฉีกภาพลักษณ์ว่าพระเอกต้อง perfect ต้องมีฉลาดหลักแหลม ดูดีอะไรอย่างเงี้ยฮะ หรือเป็นวัยรุ่นที่ดูแบบโอ้เฉลียวฉลาด แต่ไม่ใช่ฮะ ทั้งสองเรื่องนี้ พระเอกทั้งสองเรื่องมีปมนะครับผมกับชีวิต แต่แล้วนะครับ อย่างเช่น Alice in Borderland สุดท้ายพระเอกก็ต้องเข้าไปอยู่ในโลกแห่งเกมที่ต้องเอาตัวรอด เพราะเกมแต่ละเกมนั้นต้องใช้ชีวิตเป็นเดิมพันโดยมีคู่แข่งโดยมี นักเล่นเกมคนอื่นแต่อย่างไรก็แล้วแต่พระเอกก็ยังใส่ใจยังมีมนุษยธรรมที่คอยช่วยเหลือ คนที่อยู่ในเกม คอยคิดวางแผนหรือพยายามไขปริศนาต่างๆเพื่อช่วยเหลือคนต่างๆที่กำลังเล่นเกมต่อให้ในชีวิตจริงแล้ว ไม่สนใจสังคมเอาแต่เล่นเกมไม่สนใจที่บ้าน อยู่กับกลุ่มเพื่อนแค่สองสามคนแต่เขา ถึงเวลาจุดที่เขาต้องเอาตัวรอดเขากลับไม่ ที่จะเห็นแก่ตัว และเขาก็พยายามที่จะช่วยเหลือคนอื่นเห็นคุณค่าของชีวิตนะครับ แล้วก็ในเรื่อง Sweet Home นะฮะ ที่เราเห็นกันอยู่ว่าพระเอกเนี่ยพยายามจะฆ่าตัวตายเพราะไม่อยากแบบ สนใจชีวิตซึ่งจริงๆแล้วพระเอกเนี่ยก็เป็นเด็กติดเกมเหมือนกันในเนื้อเรื่องอ่ะพระเอกมีปมกับชีวิตที่แบบ สังคม ในที่เรียนไม่เป็นที่ยอมรับแต่แล้วถึงเวลาที่เขาไปอยู่คนเดียวที่อพาร์ตเมนต์แล้วเกิดมีสัตว์ประหลาดโผล่ขึ้นมา เขากลับเห็นคุณค่าที่จะเอาตัวรอด แล้วก็ช่วยเหลือผู้คนต่อให้เขาเป็นคนที่แบบ ผู้คนรังเกียจในเนื้อเรื่องเนี่ยเขาเป็นตัวน่ารังเกียจอยู่แล้วเพราะว่าเขาอ่ะติดเชื้ออยู่ซึ่งคนในอพาร์ตเมนต์ก็รู้อยู่แต่เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคนทั้งที่ คนอื่นกลับกลัวเขาแต่เขาก็ไม่ อ่า เขาก็ยังมีมนุษยธรรมล่ะครับผม ประเทศญี่ปุ่นและประเทศเกาหลีก็มี คนที่เป็นแบบนี้อยู่คนที่อยู่ห่างไกลกับสังคมไม่สนใจทางสังคมเอาแต่ติดเกมหรือแบบ ดูเหมือนจะเห็นแก่ตัวนะครับแต่แล้วเขายังเขาก็ยังแบบมีมนุษยธรรมที่จะคอยช่วยเหลือคนทั้งสองเรื่องนี้มาจากการ์ตูนหมดเลยนะฮะซึ่งผมโอเคผมไม่เคยอ่านการ์ตูนและไม่เคยดูอนิเมะแต่ผู้เขียนเนี่ย จงใจให้รู้ว่าคนเราไม่ได้ perfect ทุกอย่างนะครับเขาอาจจะมีข้อด้อยข้อไม่ดีแต่ถึงเวลาที่ ที่เอาชีวิตมาเป็นเดิมพัน เขาอาจจะมีจุดที่เขาต้องยอมเสียสละด้วยซ้ำไปถ้าใครที่ยังไม่ดูสองเรื่องนี้ ลองไปดูนะครับผม วันนี้ เค ทู แซด ก็ขอจบการทำ พูดถึงตัวละครทั้งสองเรื่องนี้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ